เจ้ามืองงไม่ใช่อะไร กินรวบชนะทุกตราแต้มเหนือเจ้าทุกครั้งเจ้ามือไม่เคยเจอ ของเขมรแขกมอญที่ว่าแรงแรงล้มมือยังได้ ยังแรงไม่เท่าปรอดกมาล้มมือ ปลุกกลมนวิชาพิฆาตเจ้ามือกลัวเราเรามีดวงข่มเขาอยู่ เราใหญ่กว่าเขากุมตัวและหัวใจ เจ้ามือให้ไม่กระดิกกระเดี้ย นักเล่นชอบปรอดกรอไปที่อโคจร เขาวางดาบตะเกียงไฟกระจกสะท้อนแก้ห่วงจุ้ยไว้หมดแก้ดีแค่ไหนกินเรียบ ตีแตกพ่ายชนะทุกตราแต้มเหนือเจ้าทุกครั้งแม่ค้าพ่อค้าขายของดีมันไปกินใจลูกค้าทั้งหลายหลับก็นึกถึงอยากได้ ตื่นก็นึกถึงอยากหา ไปไกลแล้วก็มีจิตพะวงอยากจะกลับมาซื้อมาหา ลูกค้าติด